NBA นะครับเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับ ตอนนี้แต่ละทีมเนี่ยแข่งไปประมาณ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด แมตช์ละ เหลือ ยี่สิบ นัดนิดๆ ก็น่าจะจบฤดูกาลแล้วนะครับ ในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยก็มีเรื่องน่าสนใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตลาดเทรดอันดับทีมต่างๆ ที่ปีนี้มันสูสีคู่คี่มากๆ วันนี้จะพาไปฟัง สิบ เรื่องราวที่ต้องจับตามองในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ ใต้แป้น STORY เรื่องแรกนะครับเขาอยากให้จับตามองที่ลูก้าดอนชิตนะครับ ตั้งแต่ลูก้าดอนชิตย้ายมาสู่ลอสแอนเจลิสเลเกอร์เป็นข่าวใหญ่ ตอนนี้ลอสแอนเจลิสเลเกอร์เนี่ยยังขาดอีกหนึ่งจุด ในตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ทีมต้องปรับปรุง แจ็คสันเฮยังได้ประมาณหนึ่ง ส่วนอเล็กเลนเนี่ยที่เอามาเนี่ยแทบจะไม่ใช้เลย เขามองว่าไม่แน่ใจว่าเซนเตอร์ของเลเกอร์เนี่ยมันพอแล้วหรือเปล่า แต่ถ้ามองเรื่องเกมรับ ไม่ว่าจะเป็นดอเรียนฟินนี่สมิธ ไม่ว่าจะเป็นลุยฮาชิมุระ ไม่ว่าจะเป็นโรบอนเจม ไม่ว่าจะเป็นจาเรตแวนเดอร์บิล ช่วยกันเล่นเกมรับได้ดีมากๆ ณ เวลานี้เนี่ยขนาดของผู้เล่นเลเกอร์ เวลาเทียบกับทีมอื่น รูปร่างไม่ได้เป็นสองรองใคร อาจจะไม่มี big man แต่พวกเขามี forward ตัวใหญ่ที่สามารถสลับตัวประกบได้ เล่นเกมรับได้ ชนวงในได้ ป้องกันวงนอกได้ นี่คือจุดแข็งของเกมรับของเลเกอร์ตอนนี้ และก็ขุมกำลังสำรองเนี่ยที่ดูตัวเล็กหน่อยเนี่ยก็อาจจะมีเกฟวินเซนต์ แต่คนอื่นเนี่ยช่วยกันเล่น ช่วยกันอุดรอยรั่วได้ดีมาก เขามองว่าท้ายฤดูกาลเนี่ยเดี๋ยวเลเกอร์ต้องมาดูว่ากู๊ดวินเนี่ยจะเก็บไว้ไหม จะเอาไปใช้เพย์ออฟหรือเปล่า อาจจะต้องมีการเปลี่ยนสัญญา และก็หั่นแคมเรดิตออก นี่คือทั้งหมดของเลเกอร์ ทีมต่อมานะครับนั่นคือดัลลัสมาเวริก สื่อเขามองว่าในการเทรดที่คิดว่าจะ win now ในปีนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะสำหรับดัลลัสมาเวริก ตอนนี้เนี่ย Anthonydavis ท่านผอเราก็มีอาการบาดเจ็บแดเนียลแกฟฟอร์ดก็ยังบาดเจ็บอยู่ เดลิกลาฟลีเซนเตอร์ตัวเก่ง ทั้งแกฟฟอร์ดและลาฟลีเนี่ยจะกลับมาได้ประมาณเมษา ลองคิดง่ายๆนะ พวกตัวหลักๆเนี่ยสามคนนี้เป็นกำลังหลักในแดนวงในทั้งหมด จะทำให้กว่าเขาจะกลับมาเนี่ยเมษาเนี่ยมันจะทำให้ฤดูกาลปกติเนี่ยพวกเขาแทบจะไม่ได้เล่น แทบจะไม่ได้จูนกันเลย เคมีในทีมเนี่ยมันอาจจะไม่ลงล็อก เขาเลยมองว่าบางทีเนี่ยดัลลัสมาเวริกเนี่ยในปีนี้ไปถึง เอ็น บี เอ Final คงเป็นไปไม่ได้ แม้ว่าตัวผู้เล่นในหน้ากระดาษเนี่ยใช้ได้นะ แต่การปรับจูนทีมปรับจูนเคมีมันไม่มี พวกเขาไม่น่าจะไปถึงระดับนั้นนะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยนั่นคือจิมมี่บัตเลอร์ เขาบอกว่าก่อนที่จิมมี่บัตเลอร์จะมาเนี่ยสเตฟนเคอร์รี่เล่นเหมือนคนตายอดตายอยากเล่นดูไม่มีจิตวิญญาณ การมาของจิมมี่บัตเลอร์ที่อายุเยอะกว่าวิกกิน เป็นสิ่งแรกที่แฟนค่อนขอดว่าอุ้ยแก่แล้วมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหา แต่กลายเป็นว่าพอบัตเลอร์มาเท่านั้นแหละ ยกระดับเกมรุก ยกระดับเกมรับ กลายเป็นทำให้ทีม Golden State Warriors กลับมามีลุ้นแชมป์อีกครั้ง จากโอกาสอันน้อยนิดมันดูขยับขึ้น และก็จากพื้นที่ไม่เข้า Play in Play Off ตอนนี้พวกเขาอยู่ในอันดับที่ แปด ชนะ สามสิบเอ็ด แพ้ ยี่สิบเจ็ด เขาเลยอยากจะจับตามองว่าใน Play Off Play In เนี่ย Golden State Warriors จะไปได้ไกลขนาดไหน จะจูนทีมไปได้ระดับไหน หรือจะเป็นม้ามืดเหมือนปีที่คว้าแชมป์ปีล่าสุด ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยเขาอยากให้จับตามองที่ giannisantetokounmpo นะครับ เขามองว่าอนาคตยานิสเนี่ยเริ่มจะสั่นคลอนแล้ว ตอนนี้แม้ว่าจะคว้า NBA คัพมานะแชมป์ In Season Tournament เนี่ย แต่มันก็ไม่น่าจะเป็นแรงจูงใจที่จะดึงให้ยานิสอยู่กับมิลวอกกี้บัคต่อ แม้ว่าผู้บริหารเนี่ยพยายามเปลี่ยนพยายามเทรดคายคุดมามาช่วยยานิส แต่ทีมก็ดูไม่ดีพอ สื่อวงในเนี่ยเขาได้วิเคราะห์ว่าทีมมิลวอกกี้บัคเนี่ยตั้งแต่ปีคว้าแชมป์ได้เนี่ยทีมมันก็สาละวันเตี้ยลง และก็ยานิสยังอยู่ในช่วง peak แต่สภาพแวดล้อมของมิลวอกกี้บัคมันเป็นสภาพแวดล้อมที่มันตกลงไปเรื่อยๆ ไม่ได้เป็นสภาพแวดล้อมที่ลุ้นแชมป์เขาเลยอยากให้จับตามอง ถ้าปีนี้บัคไปไม่ไกล เชื่อเหลือเกินว่าการย้ายของยานิสอาจจะเกิดขึ้นในช่วงท้ายฤดูกาลนะครับ เรื่องต่อมานะครับนั่นคือสถานการณ์ของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ในช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยใครหลายคนเนี่ยก็คาดหวังว่า Sixer เนี่ยจะเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้การผนึกกำลังกันระหว่างจอร์จเอ็มบีดไทริสแม็กซี่มันดูลงล็อกมันดูกลมกล่อมมากๆ แต่พอเล่นกันจริงเนี่ยกลายเป็นทีมที่มันไปไม่ถึงไหน เอ็มบีดมีปัญหาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นสะโพกไม่ว่าจะเป็นหัวเข่าไม่สามารถเรียกฟอร์มเก่งได้จาเรตแมคเคน rookie ดาวรุ่ง draft มาดีแล้วเป็นของดีในตลาดนี้ แต่ว่าก็มีอาการบาดเจ็บ ดวงของซิกเซอร์เนี่ยมันไม่ดีจริงๆ รวมถึงพอจอร์จปีนี้ดูรู้เลยว่าพอจอร์จเนี่ยตกลงไปมาก ไม่สามารถแบกทีมได้แบบเดิม ด้วยอายุด้วยอาการบาดเจ็บ เขาไม่ใช่พอจอร์จที่สามารถฝากความหวังได้ ตอนนี้ซิกเซอร์เนี่ยอยู่ในสถานการณ์ลำบากนะครับ พวกเขาห่างไกลจากพื้นที่ Play in Play Off เป็นเรื่องที่ต้องลุ้นกันว่าปีนี้พวกเขาจะทะยานไปได้ถึงไหน หรือจะเป็นหนึ่งในทีมที่ล้มเหลวมากที่สุด น่าจับตามอง อีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองนะครับ นั่นคือ Phoenix Suns เขามองว่า Phoenix Suns เนี่ยเป็นทีมที่ใช้เงินเยอะมาก ใช้เงินจ้างบูเกอร์ แบร์รี่บิล kevindurant แทบจะเป็นทีมที่จ่ายเงิน top top ของลีกเลยก็ว่าได้ แต่ผลงานของพวกเขาเนี่ยไม่เป็นไปตามเงินที่จ่าย พวกเขาอยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ชนะ ยี่สิบเจ็ด แพ้ สามสิบเอ็ด ในช่วงกลางฤดูกาลผ่าตัดทีมก็ไม่เข้าเป้า เขามองว่าในปีนี้มันมีโอกาสสูงมากที่ Phoenix Suns จะไม่ประสบความสำเร็จ และก็ ดาราเบอร์หนึ่งของทีมหัวใจของทีมอย่าง kevindurant อาจจะเก็บกระเป๋าย้ายทีมในตลาดที่จะมาถึงก็เป็นได้ เรื่องต่อมานะครับสรุปสถานการณ์ของตารางในแต่ละฝั่งกันก่อน เริ่มที่ฝั่งตะวันออกเนี่ยคลีฟแลนด์คาวาเลียบอสตันเซลติกนิวยอร์กนิกเนี่ยเขามองว่าลอยลำและคลีฟแลนด์กับบอสตันเนี่ยน่าจะจบที่หนึ่งที่สองได้ไม่ยาก ส่วนต่อมาเนี่ยเป็นอินเดียนาเพเซอร์มิลวอกกี้บัคดีทรอยต์พิสตันพวกนี้น่าจะเกาะกลุ่มเข้าพื้นที่เพย์ออฟได้ ส่วนในตำแหน่งพื้นที่เพย์อินเนี่ยมันต้องลุ้นกันยาวๆเลย แต่เขามองว่าออร์แลนโดเมจิกแอตแลนตาฮอคไมอามี่ฮีทน่าจะลอยลำ แล้วในพื้นที่สุดท้ายชิคาโกบูลบรุกลินเน็ตซิกเซอร์พวกนี้ต้องเคี่ยวกัน คว้าตั๋วใบสุดท้ายเข้ารอบให้ได้ เขามองว่าสถานการณ์ของฝั่งตะวันออกเนี่ยยังไม่ยุ่งเหยิงมากนัก แต่ต้องเอาใจช่วยซิกเซอร์ว่าจะรอดได้หรือไม่ ส่วนในฝั่งตะวันตกนะครับค่อนข้างจะขับเคี่ยวกันหนักมาก คนที่ยืนหนึ่งอย่างสบายๆเนี่ยเป็น โอ เค ซี และลอยลำไปก่อน อันดับที่สอง อันดับที่สามเนี่ยยังเป็นเมมฟิสกับเดนเวอร์ที่มีสถานการณ์ชนะแพ้เท่ากัน แล้วในอันดับต่อมาเนี่ยลอสแอนเจลิส lakers เนี่ยอาจจะเบียดลุ้นขึ้น top three อาจจะมีลุ้น ส่วนในโซนค่อนล่างเนี่ยทีมที่มีลุ้นจะเข้ารอบ Play in Play Off สเปอร์เสียเวมบี้ไปเนี่ยอาจจะหมดลุ้นและพอร์ตแลนด์ก็ไม่ได้ลุ้นด้วย ในอันดับที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ยอาจจะเป็นดัลลัส ซาคราเมนโตคิง pheonixsuns โกลเด้นสเตทวอริเออร์ทีมเหล่านี้ต้องคั่วกันว่าใครจะเอาตัวรอดเข้าเพย์อินได้ นี่คือสถานการณ์ในโค้งสุดท้ายนะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยเขาอยากให้โฟกัสว่าหลายต่อหลายทีม ก็เป็นทีมแท้งเพื่อจะลุ้นคูเปอร์แฟกตอนนี้แท้งแน่ๆแล้วเนี่ยเป็นวอชิงตันวิซาร์ดบรุกลินเน็ตและก็ทีมอื่นที่ไล่หลังลงมาเนี่ยเป็นชาร์ลอตฮอร์เน็ตซิกเซอร์ก็อาจจะยังมีลุ้นอยู่นะ แล้วก็นิวออร์ลีนเพลิแคนยูทาห์แจ๊สโตรอนโตแรปเตอร์เขามองว่าทีมเหล่านี้ปีนี้อาจจะยอมและอาจจะปล่อยจอยและเพื่อไปลุ้นคูเปอร์แฟกในฤดูกาลข้างหน้า และในประเด็นสุดท้ายนะครับเขายังมองว่าการลุ้นรางวัล เอ็ม วี พี เนี่ยยังน่าจะเป็นการขับเคี่ยวกันระหว่างนิโคลา jokic และเชกิลเจียสเลซันเดอร์ ตอนนี้ jokic เนี่ยสถิติโคตรปีศาจเขามี ยี่สิบเก้าจุดสอง คะแนน สิบสองจุดหก rebound สิบจุดสี่ assist สถิติเป็น triple double ส่วนเชกิลเจเลซันเดอร์เนี่ยมี สามสิบสองจุดสี่ คะแนน เป็นคนที่ทำแต้มได้เก่งมากๆในลีก และก็มี หกจุดสอง แอสซิสต์และ ห้าจุดสอง rebound ตอนนี้เชกิลเจียสเนี่ยสถิติเนี่ยอาจจะเป็นรอง แต่ผลงานทีมมันแจ่มแจ๋วกว่า ในปีนี้เขามองว่าการลุ้นรางวัล เอ็ม วี พี เป็นอะไรที่เลือกยากมากๆ คุณล่ะเชียร์ใครเป็น เอ็ม วี พี เอาล่ะ นี่คือประเด็นสำคัญในช่วงท้ายฤดูกาลนะ มีประเด็นไหนที่หลุดลอยไป คอมเมนต์บอกกันครับ
ใต้แป้น STORY